สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีมช่างร้านห่อใหญ่นะครับผม วันนี้ก็จะมี Hilux Revo สองจุดแปด นะครับจัดชุดเซ็ตบรรทุกแหนบบรรทุกสามตันกันกับที่ร้านกำลังร้อนแรงเลย ก็จะพามาชมช่วงล่างลูกค้ากัน อันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างลูกค้านะครับผมจะใส่มาแค่ สิบสองมิลข้างละแผ่น อันนี้ลูกค้าบรรทุกแค่ตันกว่าๆจัดเซ็ตบรรทุกสามตันกันที่ร้านเรา ก็เดี๋ยวมามาชมกันอีกทีนึง อันนี้แล้วก็เอามาขึ้นหอยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาชมเซ็ตบรรทุกสามตันว่าจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีแหนบกระดานบรรทุกข้างละ ยี่สิบมิลข้างละสามแผ่นนะครับยกหนึ่งคู่แหนบกอด แล้วก็อุปกรณ์ลูกยางปลายแหนบขาแรกสะดือ แล้วก็ตัวรัดแหนบครับผม ก็ใครที่อยากจะติดตั้งแหนบ บรรทุกสามตัน ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นก็นึกถึงร้านห่อใหญ่นะครับผม ขอบคุณครับ